ให้แบรนด์ให้มืออาชีพทำเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งตนว่าฉันทำเองทุกอย่าง อันนั้นมันเป็นในแง่ของผู้ประกอบการที่จะคิดแบบนั้น แต่ถ้าพี่เป็นคนบริโภคพี่เป็นลูกค้าอะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุด พี่ก็เลยมองว่าถ้างั้นเราเสิร์ฟของที่ดีที่สุดที่อร่อยที่สุดสิ โดยไม่จำเป็นว่าเราต้องทำเอง ถ้าเราทำเองแล้วมันไม่อร่อยเท่าคนอื่นทำอ่ะเราให้คนอื่นทำดีกว่าไหม ซึ่งในแง่ของผู้ประกอบการมันก็อาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวเพราะว่าเราก็จะได้กำไรที่น้อยลง แต่พี่มองว่าท้ายที่สุดแล้วมัน win-win เราไม่ได้ถึงขั้นขาดทุนแล้วลูกค้าได้กำไร ท้ายที่สุดเราก็จะได้กำไรด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้ Cafe Maker นะคะ แล้วก็อยู่กับพี่เปิ้ลค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่เปิ้ลแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ วาสนาชัยพิทักษ์กุลเป็นเจ้าของร้าน TAY ค่ะ คือร้าน TAY เนี่ยเราอยากได้ชื่อร้านที่ไม่ได้บ่งบอกว่าขายอะไรที่เป็นทั้งชาหรือกาแฟ คือ background เนี่ยพี่เคยเปิดร้านที่ทำชามาชื่อชาฟุ้ง
อืม
เพราะฉะนั้นพอเรา rebrand เนี่ยเราไม่อยากให้รู้สึกว่าเป็นร้านชาอย่างเดียว อยากให้เป็นร้านกาแฟด้วย หรือเป็นร้านเครื่องดื่มต่างๆด้วย ไม่ว่าจะน้ำอะไรอะเวลาที่จะใส่แก้วอะเราก็ต้องเท ก็เลยเป็นที่มาของเท เทชาเทกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งเราอยากได้ชื่อที่มันเป็นแบบพยางค์เดียว ที่แบบฝรั่งอ่านได้ คนต่างชาติอ่านได้เนาะ คนไทยอ่านได้ แล้วก็เขียนสั้นๆ แล้วก็มีความหมายที่พ่วงเข้ามา ก็คือนอกจากเทชาเทกาแฟแล้วอะท้ายที่สุดเนาะมันต้องขายดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบว่าเทน้ำเทท่าด้วยค่ะ
ค่ะ อืมก็คือเป็นพ้องเป็นคำพ้องแล้วก็เป็นเล่นคำไปด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะที่เคยอยากจะหาธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องดื่ม เราก็เลยมองหาว่าโอเคเราอยากทำชานมไข่มุก เพราะว่าเราอะชอบกิน ตอนแรกเนี่ยพี่จะซื้อแฟรนไชส์จากไต้หวันเนาะเป็นชานมไข่มุก
อื ม
แล้วเขาก็โอเคเขาจะให้เราเป็น master franchise ซื้อมาแบบหลายร้านเลยโอเคเราก็ถามเขาว่าแล้วถ้าผลไม้อะไรพวกนี้ใช้ที่ไหนใช้จากที่ไต้หวันหรอเขาก็บอกว่าเปล่าผลไม้อะไรเงี้ยบ้าน you อะดีมากเลย you ใช้ของบ้าน you เลย เราก็ถามว่าเอาแล้วอะไรที่เป็นแบบข้อดีข้อเด่นของ
อืม
you อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นไร่ชาที่ไต้หวันเขามีไร่ชา ซึ่งดีมากๆเลยนะอะไรเงี้ยจะใช้ชาตัวนั้น เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจุดขายข้อดีของ you มันคือชาบ้านเราก็มีนะที่เชียงรายอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกแฟนว่าถ้างั้นไอ้เงินหลายๆล้านเนี่ยเดี๋ยวฉันทำแบรนด์อะไม่ถึงหรอก <laughs> พี่ก็เลยเอาไปเรียนเป็นชาที่เชียงราย
ค่ะ อื ม
ก็เลยรู้มาว่าเออที่นั่นอะมันมีใบชาป่านะซึ่งมันเกิดในป่าเลยเป็นต้นไม้ยืนต้นที่อยู่มาแบบเป็น10 10 ปีเป็นแบบหลายปีแบบต้นใหญ่ที่อยู่กับชาวบ้านเขาอยู่กันแบบเกื้อกูลอ่ะชาวบ้านอยู่กับป่าป่าอยู่กับชาวบ้านแล้วได้ใบชาที่แบบไร้สารเคมีมาเราก็แบบโหเราชอบมากแต่ว่าไร่ชานั้นอ่ะคือส่วนมากเนี่ยก็คือจะเป็นชาวต่างชาติซึ่งก็คือคนจีนคนอะไรเงี้ยไปซื้อแต่ไม่มีคนไทยซื้อเพราะคนไทยเนี่ยชอบกินชาไต้หวันชอบกินชาญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยกลับมาด้วยอุดมการณ์แรงกล้าแบบโอเคฉันจะกลับมาทำแบรนด์เพื่อที่ฉันจะสั่งใบชาจากชาวบ้านเนี่ยให้ได้เยอะๆก็เลยเป็นที่มาของชาฟุ้งซึ่งชาฟุ้งเนี่ยค่ะตอนที่เราทำอ่ะเราก็คืออัดแน่นด้วยการทำ
อืม
business อย่างแรงกล้าทุกขั้นตอนการทำ branding ต่างๆนานาก็คืออยู่ที่ตอนทำชาฟุ้งค่ะ คือตอนที่เราทำชาฟุ้งอะค่ะมันค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ซีเรียสเพราะว่าเราตั้งตัวว่าเราเป็นแบรนด์สุขภาพ เราไม่ใส่นมข้นหวานเราไม่ใส่ครีมเทียม เราเป็นใบชาป่าที่ไม่มีสารเคมีเลย เราตั้งตัวแล้วเราบอกลูกค้าเราบอกทุกคนว่าเราอะอยู่ใน positioning นี้ ซึ่งพอมันทำอย่างนั้นนะมันกรอบตัวเองมันมีกำแพงให้กับแบรนด์ เวลาที่เราทำ marketing หรืออะไรเงี้ยเราจะได้เป็น niche market ซึ่งมันน้อยมากๆ พอหลังจากในช่วงโควิดพอเขาเริ่มเปิดประเทศเนาะเราก็ต้องเลือกว่าเออเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้
ค่ะ
แต่เรามีกลุ่มลูกค้าซึ่งเขาชอบชาฟุ้งมากๆ เราก็เลยรู้สึกโอเค ถ้างั้นเราไปต่อ เราก็เลยเลือกที่จะเข้าห้าง ซึ่งสีลมคอมเพล็กซ์เนี่ยเขามีพื้นที่ให้เรา เราก็เลยไปที่นั่น ซึ่งนั่นก็เป็นประสบการณ์การทำแบรนด์ที่แบบ สนุกมากๆ พอเราตั้งตัวว่าเราเป็นแบรนด์สุขภาพปุ๊บอะค่ะ เราจะกันคนที่ชอบของอร่อย จะเหลือแต่คนที่ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องสุขภาพ ทั้งๆที่ชาของเราเนี่ยเป็นชาที่อร่อยมากนะ แต่ว่าพอเราตั้งตัวเป็นแบรนด์สุขภาพปุ๊บอะมันจะมีเส้นบางๆ ระหว่างว่าของสุขภาพไม่อร่อย เพราะฉะนั้นมันก็เลยกรอบคนว่าคนที่มาที่เราอะจะเป็นกลุ่มคนเล็กๆ
อืม
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยเขาจะสนใจว่ามันอร่อยไหมมีโปรโมชั่นไหม ซึ่งมันอะก็เลยไม่ตรงกับ direction ที่เราอยากจะทำเรารู้สึกว่าเราพยายามบอกทุกคนว่าชาของเรามันดีมากเลย แต่คนที่มาถามว่ามีโปรโมชั่นอะไร <laughs> เราเลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ใช่
อื ม
พอชาฟุ้งเนี่ยเราก็ทดลองทำไปทุกช่องทางทุกแบบแล้วไม่ว่าจะ marketing แบบไหนทำทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียจนมันถึงจุดที่ครบสัญญาของที่นั่นเราต้องคิดละว่าเออเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้
อืม
เพราะว่า business model อะถ้าสมมติเราจะไปแบบนั้นนะเราต้องขยายสาขา มันถึงจะเป็นทางรอดเพราะสาขาเดียวอะมันไม่
ค่ะ
cover พวกต้นทุนหรืออะไรต่างๆ ทีนี้พอเราคิดได้แล้วว่าโมเดลเนี้ยถ้าเราไปขยายสาขาทั่วไป เราก็จะได้แต่ niche market ของแต่ละพื้นที่ ซึ่งถามว่ามันพอไหมมันไม่พอ ไม่ใช่ไม่มีคนซื้อนะ แต่ท้ายที่สุดอะมันไม่สนุกละ เพราะเราก็คือจะทำแบบเดิม แต่เพิ่มความเหนื่อยขึ้นเป็นแบบ 5 สาขา 10 สาขา แล้วเราก็ได้ลูกค้ากลุ่มเดียวเล็กๆอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าไปแบบเนี้ยสิ่งที่เราตั้งใจไว้อะมันคงจะไม่ไปแบบนั้น พี่ก็ลังเลนะว่าเออเราจะเอายังไงดี มันเหมือนอารมณ์แบบว่าเรามีแฟนอยู่อะแล้วแฟนคนนี้ดีมากเลย
ค่ะ
เขาเป็นคนดีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่สุขภาพดีทุกอย่างเลยอะแต่คือเราอยู่ด้วยแล้วเราอึดอัดมากอะเราเหมือนแบบทำอะไรไม่ได้เลยมันกรอบไปหมด มันมีกำแพงไปหมดอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าจะเลิกหรือจะไปต่ออะไรเงี้ยในท้ายที่สุดอะคือถ้าเราไม่เลิกกับแฟนเก่าอะ <laughs> เราจะไม่มีแฟนใหม่ไม่ได้
เข้าใจ
พี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราหยุดแบรนด์ชาฟุ้งแล้วเราจะสร้างแบรนด์ใหม่ ที่เรารู้ละข้อดีข้อเสียของการทำแบรนด์ฟุ้งมันเป็นยังไง เราปรับใช้แล้วเกิดเป็นร้าน TAY ค่ะ
อืม พอพี่เปิ้ลเนี่ยตัดสินใจว่าจะทำร้าน TAY เนี่ยพี่เปิ้ลมีการวางแผนยังไงบ้างอะคะ
พอเราหยุดชาฟุ้งปุ๊บเนี่ยเราตั้งใจจะทำแบรนด์ใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีชื่อแบรนด์เลย เรายังไม่มีอะไร จริงๆ เราอยากจะพักด้วยซ้ำเหมือนแบบว่าเพิ่งเลิกกับแฟนนะเรายังไม่ได้อยากจะมีแฟนใหม่ <laughs> อยากจะพัก ทีนี้ด้วยความที่เราก็ชอบย่านนี้ เราก็จะมาวนเวียนอยู่ตลอดอะไรเงี้ย จนเราเจอว่าบ้านหลังเนี้ยเขาให้เช่า พอเจอปุ๊บเราก็โทรศัพท์ถามเลยว่าแบบว่าอะไรยังไง
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นก็คือขอดูบ้าน อีกวันหนึ่งก็คือวางเงินจอง และอีกวันหนึ่งก็คือทำสัญญา เรื่องมันเกิดเร็วมาก พอทำสัญญาเสร็จแล้วเราก็มานั่งแบบโอเค นับหนึ่ง <laughs> นับหนึ่ง
ก็คือจริงๆคือ location มาก่อนที่น้องจะเกิดขึ้นอีก
ถูกค่ะ location มาอันดับแรก คือพี่มีความรู้สึกว่าเราจะเปิดร้านในย่านที่เราชอบก่อน เพราะเราจะได้อยากมา พี่เป็นคนชอบโอทาวย่านนี้มันคลิกที่ว่ายังไงเราต้องอยากมาทำงานแน่เลย ก็เลยเลือก location ที่เราชอบก่อนค่ะ พี่ไปคาเฟ่เยอะมาก เพื่อตามหาว่าอะไรมันคือแบบ key success หรือ vibe ที่เราชอบไอ้ vibe แบบเนี้ยทำไมมันถึงได้อะทำไมอีกร้านหนึ่งมันถึงไม่ได้อะมันอยู่ที่ตรงไหนนะหรืออะไรเงี้ยเราตามหาอะไรพวกนี้ค่ะ คือตามหากาแฟที่เราชอบ แล้วก็ vibe ของร้านที่เราชอบ
มันมี point ไหนไหมคะที่มันชัดขึ้นมาเลยว่าแบบอันนี้แหละเราน่าจะชอบหรือว่าอันนี้แหละมันไม่ใช่ทางของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
คือตอนที่เราทำชาฟุ้งเนี่ย ต่อให้เราชอบหรือไม่ชอบอะเราจะยึดหลัก branding แล้วก็ business อะเป็นหลัก แต่พอเรามาทำร้าน TAY เนี่ย เรารู้สึกว่าเรา relax ขึ้น เราเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะชัดเจนเลยว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร อย่างบางคนจะบอกว่าร้านชาก็ต้องมีแต่ชาสิ ไม่งั้นมันจะดูไม่แบบ professional นะ มันจะต้องแบบว่าดู serious หน่อย เป็นแบบ specialty นะอะไรเงี้ย แต่เรากลับมองว่าพออันเนี้ยเราไม่ได้ยึดหลัก how to ในการทำแบรนด์เลยอะแล้วพี่ก็เอาตัวพี่แล้วก็เพื่อนๆ อย่างเพื่อนเนี่ยไม่กินกาแฟ เขาไปแต่เขาชอบไปคาเฟ่ชอบวายของคาเฟ่แต่ไม่กินกาแฟ
อืม
แล้วเรา pain point ตรงเนี้ยเราจะช่วยแก้ยังไง แต่ถ้าเรายังยึดหลักว่าฉันจะต้องเป็นร้านที่แบบ professional ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เกิดเป็นร้านนี้ เพราะฉะนั้นร้าน TAY เนี่ยมันก็เลยสบายขึ้นมาก ในการที่เราตั้งใจจะเสิร์ฟให้คนอ่ะกินจริงๆ ตอนเราเป็นร้านชาฟุ้งอ่ะเราเป็นคนทำแบรนด์ เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เรามองในแง่ของมุมมองของเจ้าของธุรกิจ แต่พอเราทำร้าน TAY อ่ะพี่เป็นคนกิน พี่เป็นลูกค้า พี่มองในจุดของเราเป็นลูกค้า
อืม
อย่างทุกวันนี้พี่ก็ยังคงมาที่ร้าน แล้วเราก็ยังชิมกาแฟ แล้วเราก็ยังแบบนั่งมุมนั้นมุมนี้ เหมือนมันเป็นคาเฟ่หนึ่ง
ค่ะ
พอเรามองจากมุมของคนที่มาแล้วอะทุกอย่างเราจะจัดการง่ายขึ้นโดยไม่มีอีโก้ของการทำธุรกิจ
พี่เปิ้ลคือวางตัวเองว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งเลยแล้วก็เหมือนแบบเอาตัวเองไปอยู่ใน customer และ target เนาะว่าแบบมันเป็นยังไง มี inspiration ยังไงบ้างในการตกแต่งร้านนะคะ
คือร้านเนี้ยค่ะ พอเราตัดสินใจเช่าเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> เรามานั่งมองแล้วเราก็แบบเราจะทำยังไงเพราะบ้านหลังนี้เก่ามาก มันยังนึกภาพไม่ออก เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือพี่ก็จะเข้ามาร้านนี้บ่อยๆ แล้วหลังจากนั้นพอได้แบรนด์ได้ CI เราถึงเริ่มออกแบบร้าน แล้วเราก็มาทุกวันโดยที่มาดูว่ามันเหมือนทำความรู้จักกับบ้านหลังหนึ่งว่าบ้านหลังเนี้ยเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรคำว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรหมายความว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเป็นบ้านที่ต่ำกว่าถนนนะ ถ้าฝนตกหนักเนี่ยน้ำจะท่วมเขานะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นผนังพื้นเปล่าๆเลยนะ ถ้าเราจะทาสีเราจะทาสีอะไรมันถึงจะเนียนหรอ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่โครงสร้างเก่ามากนะ ถ้าเราจะทำให้มันหนักเนี่ยบ้านจะถล่มลงมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกคนที่จะทำตกแต่งร้านเนาะหรือจะออกแบบร้านเนี่ยว่าท้ายที่สุดคุณจะต้องทำความรู้จักกับบ้านหลังนั้นที่ที่นั้นอะให้ดีมากพอ เพราะว่าเวลาที่เราออกแบบไปอะมันจะได้ไม่ต้องมาแบบแก้ไขทีหลัง อย่างพื้นเนี่ยทุกคนก็บอกว่าต้องเทพื้นเท่านั้น แต่เราก็ยังยืนยันว่าเราอยากได้พื้นเก่า แต่ถามว่าวันนั้นพี่คิดออกไหมว่าจะทำยังไง เรายังคิดไม่ออกนะ แต่ท้ายที่สุดเวลา จะตอบเรา อย่างฝนเนี่ยน้ำเนี่ยมันเป็นทั้งปัญหา แต่มันก็เป็นตัวแก้ปัญหาด้วย เพราะพี่อะยอมให้แบบมาถึงช่วงที่ฝนตก และให้น้ำเข้าที่ถึงที่สุด ว่าน้ำเข้าถึงที่สุดเนี่ยมันสูงแค่ไหน มันเข้าจากทางไหนหรอ ดูที่มาของน้ำดูที่ระบายออกของน้ำแล้วเราค่อยๆ แก้ตามจุดที่มันเป็น เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา ถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยแต่ว่าเราจะต้องเสียค่าเช่าแบบหลายเดือนเลยนะ ในการที่จะปล่อยร้านไว้แล้วก็รอแบบนั้นอะแต่เอาจริง ๆ ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วมันโอเคอะคุณเปิดร้านมาแป๊บเดียวอะเงินที่คุณจ่ายค่าเช่าไปมันได้คืนหมดเลยนะ แต่ถ้าคุณรีบทำรีบเปิด ไม่การันตีเลยนะว่า ตอนที่คุณเปิดร้านอะมันจะเป็นยังไง เพราะอย่างวันนี้พี่พูดได้เลยเพราะว่าเราผ่านมาแล้ว แล้วทุกคนเห็นร้านเห็นพื้น เวลาที่พี่เสียไปอะไอ้ค่าเช่าที่พี่จ่ายฟรีไปอะมันได้คืนอะมันคุ้ม ท้ายที่สุด worst case อะถ้าพี่ทำขนาดนี้แล้วน้ำยังเข้ามาจริงๆอะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างมันลอยตัว เราสามารถ move ได้หมด ตรงครัวที่จะเป็นปัญหาเรื่องตู้เย็นอะไรตรงนั้นเรามีพื้นยกแล้ว คือถามว่าพี่ใจเย็นได้แบบนี้เพราะเราผ่านการทำงานในห้างมา
อืม
ตอนชาฟุ้งเนี่ยการไม่ได้ออกแบบพื้นที่ดีๆอ่ะมันเสียหายมาก เพราะพี่ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ แต่พี่เลือกที่จะทำทั้งหมดนั้นนะให้เป็นโซนของร้านไม่มีโซนที่นั่ง และคิดว่าจะแบบ grab and go คนซื้อมาเร็วๆก็พอ แต่ท้ายที่สุดพอเราไปเปิดอะที่เราเหลือเฟือที่จะมีที่นั่ง แล้วคนอยากนั่ง มันแก้ไม่ได้แล้วแต่ตอนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้มาก
อ๋อแบบเออมัน
เพราะว่าห้างเนี่ยเขาจะมีเวลาของเขาว่าคุณจะต้องส่งแบบวันนี้ คุณจะต้องเซ็นพื้นที่ตรงนี้ คือทุกอย่างมันเป๊ะๆๆจนเราทำอะไรไม่ได้เลยมันอึดอัดแต่พออันนี้ปุ๊บอะเรารู้ละมันสบายอะเราเลยมีเวลาให้กับเขาแล้วมันก็ออกมาดีจริงๆ
ตอนที่ทำในห้างอะมันผลออกมาเราไม่ได้เป็นเวลากับ location ของร้านเราจริงๆว่าแบบเอ้ยจริงๆมันมีที่พอนะมันบีบไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งถ้าถามว่าคนที่เคยทำธุรกิจมาหรือคนที่มีประสบการณ์มาแล้วเข้าห้างพี่ว่าโอเคเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำไง1 2 3 4เหมือนคนที่เขาขยายสาขามาเป็น10สาขาแล้วเขารู้แล้วเขามองออกแล้วแต่เราอะเราเพิ่งเข้าไปเราหน้าใหม่เราเพิ่งลองแล้วมันก็เลยเป็นประสบการณ์ว่าอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้สินะมันก็คือเป็นบทเรียนเป็น
อืม
chapter หนึ่งของเราแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องใช้เวลาเหมือนพี่ทุกคนถ้าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วหรือเขาแบบอะไรอยู่แล้วเขาก็อาจจะใช้เวลาได้เร็วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ คือเรามีภาพจากการที่เราไปหลาย ๆ ที่มา แต่มันเราไม่สามารถก๊อปปี้แล้วมาวางได้หรอก เพราะแต่ละตึกแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน แต่เราจะมีภาพแล้วว่าเราชอบแบบนี้ว่าเราชอบเก้าอี้ที่มีมุมแบบนี้นะ เราชอบที่มันมีเนี่ยโต๊ะกลางเนี้ย พี่ก็มีภาพอยู่แล้วว่าตรงกลางพี่อยากได้ให้มันมีแบบตรงกลาง
ค่ะ
แล้วเวลาที่พี่เห็นลูกค้าเข้ามา ความสนุกก็คือว่าดูว่าลูกค้าเขาดีไซน์การนั่งยังไง
อืม
ว่าแบบว่าเขามากัน4คนที่นั่งมันไม่พอเขาจะขยับเก้าอี้ตัวนี้คนนี้จะนั่งตรงนี้2คนและอีกคนจะยืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยทุกคน
ค่ะ
create space ของตัวเองนั่นคือไว้พี่ๆแบบชอบมากเวลาที่เราไปที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะโต๊ะใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราสังเกตที่เมืองไทยจะไม่ค่อยมีคนนั่งแชร์กันแต่เราไปที่ต่างประเทศที่อัมสเตอร์ดัมอย่างเงี้ยเป็นโต๊ะกลางโต๊ะหนึ่งแล้วมีคนนั่งอยู่ในนั้นประมาณแบบ 3-4 กลุ่มแล้วเขาก็นั่งคุยแบบ chit chat กันแบบ2คนแบบไม่ได้สนใจเลยว่าคนข้างๆอ่ะเขาทำอะไรอยู่เราเลยรู้สึกว่าโหมันน่ารักมากเลยอ่ะร้านเล็กๆของเขาอะทำได้น่ารักมากเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
point ของพี่อ่ะพี่จะไม่ได้อยากขยายให้ร้านใหญ่พี่ไม่ได้อยากจะมีชั้น พี่อยากให้ทุกคนอ่ะเวียนกันเข้ามาแล้วก็มี space ของตัวเอง พอเราเดินทางหาอะไรพวกนี้ได้อะเราก็เลยมาเริ่มทำว่าโอเคเราอยากได้bench ยาวแบบนี้นะ เราอยากได้โต๊ะอี้ตรงกลางตรงนี้นะ เราอยากมีมุมมุมหนึ่งสำหรับเป็นกลุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะ เราอยากได้เคาน์เตอร์ที่มัน space ประมาณนี้นะ แล้วเราก็เอามันมาให้มันเข้ากับบ้านหลังนี้ อันนี้ก็คือวิธีคิดในการที่ออกแบบร้านนี้ค่ะ
อืม
อย่างตอนที่เราทำร้านเดิมอะเราอะไม่ได้เป็นคนดีไซน์ร้านทั้งหมด
ค่ะ
เราวางจุดเนี้ยไว้ให้คนอื่นทำที่เห็นหลาย ๆ ร้านที่เป็นแบบว่าร้านมันไม่ได้แสดงตัวตนของเจ้าของ หรือไม่ได้แสดงตัวตนของตึกนั้นอะ มันจะกลายเป็นคนละเรื่องคนละทิศคนละทาง
อืม
เพราะท้ายที่สุดแล้วอะในร้านร้านหนึ่งของคนคนหนึ่งอะมันจะต้องมีความเป็นคนคนนั้นอะอยู่ มันถึงจะ relate กันไปหมด ไม่อย่างนั้นมันจะมีความแบบว่างานนี้มันคืองานของคนออกแบบอะมันไม่ใช่ของเจ้าของร้านอะเรื่องราวมันเล่าคนละเรื่องอะเจ้าของร้านเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าร้านเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งมันก็จะแบบ
ค่ะ ไม่ match กัน
ไม่ match กันใช่ คือจริงๆ อย่างร้านเนี้ยค่ะที่ใช้เวลานานมากๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งชื่อร้านเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไทม์ไลน์ประมาณว่าทำ
ค่ะ
branding ทำ CI เนี่ยประมาณ 2 เดือน ออกแบบร้านประมาณ 3 เดือน ก่อสร้างอีกประมาณ 3 เดือน จริงๆ ในแต่ละ part ของมันไม่ได้ใช้เวลานาน เพียงแต่ว่ามันดันเป็นการนับหนึ่ง มันก็เลยใช้เวลานานแล้วพี่ค่อนข้างให้เวลากับมัน มันก็เลยเป็น space ที่แบบทุกคนอะผ่านไปผ่านมาแล้วก็งงมากว่าร้านนี้ไม่เสร็จสักทีเอาจริงไหมมันกลายเป็นว่าเวลาคนถามว่าทำไมร้านถึงดังตั้งแต่เปิดเลย เป็นเพราะเราเปิดช้า เพราะว่าเรา
อืม
influ ต่างๆ มาพูดเลยว่ามาเส้นนี้หลายทีแล้วมาเปิดร้านอื่น ร้านนี้ก็ไม่เสร็จสักที ก็เลยปักหมุดไว้เลยว่าเดี๋ยวร้านนี้เปิดเมื่อไหร่อ่ะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นหนึ่ง
จะต้องมา
point ที่แบบว่าทำให้มันมี traffic มัน drive เข้ามาเลยตั้งแต่วันแรกที่เปิด
ใช่ เพราะว่าหนึ่งก็คือชื่อร้าน คือพอเราได้ชื่อร้านได้ CI ปุ๊บอะเราทำป้ายขึงลงมาเลยใหญ่เลย
อื
ว่าชื่อร้านแบบเท
ม
เทน้ำเทท่า เพราะฉะนั้นคนผ่านไปผ่านมาก็จะสะดุดที่ชื่อร้านเราว่า เฮ้ยชื่อน่ารักจังเลยอะชื่อ๋เท่จังเลยอะชื่อแปลกจังเลย
ชื่อเก
แล้วทุกคนเหมือนจำได้ว่าแบบเออ ถ้ามาอีกอะถ้าร้านนี้เปิดอะเดี๋ยวจะมา มันก็เลยเป็นว่าด้วยความที่แบบไทม์ไลน์เราให้คนอะติดตามเราทั้งหน้าร้านที่ผ่านไปมาทั้งในโซเชียลมีเดียที่ใช้คำว่าเทในทุกๆคอนเทนต์อะไรเงี้ย
อื
ว่าเราเทปูนอยู่นะ
ม
เราทุ่มเทอยู่นะ เราเทใจอยู่นะ ที่มาของเทน้ำเทท่านะเราค่อยๆปล่อยคอนเทนต์ออกมาให้คนแบบเออร้านเขาแบบอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้ววันที่เราบอกว่าโอเค เราพร้อมเทละ
อ
<laughs> ร้านเทจะเปิดละ soft opening ทุกคนก็คือแบบตั้งตารอแล้วก็มากัน
ื ม
ในด้านของชาเนี่ยเราแน่นมากเราเชี่ยวชาญเราเปิดมาแล้วเราทำมาแล้ว ซึ่งชาเราที่เราบอกว่าเราเป็นชาสุขภาพอะทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะเพียงแต่เราไม่ได้ป่าวประกาศแล้วว่าเราเป็นคนดีแค่ไหนอะเราไม่ได้พูดแล้ว
ค่ะ
<laughs> เราก็คือทุกอย่างเป็นสูตรเดิมแบบเดิมเนาะในเรื่องของชาที่ใช้ใบชาป่าแล้วก็มา blend ให้เกิดสีเกิดกลิ่นเราไม่ได้ใส่สารเคมี แล้วทีเนี้ยเราก็เพิ่มในส่วนของกาแฟมา กาแฟมันเป็นเมล็ดหรือเป็นพืชพันธุ์ที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะมันทำให้คนกินแล้วมัน happy มันทำให้ร้านร้านหนึ่งอะมันมีวายที่ดีขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค กาแฟเป็นจุดที่แบบเราอยากนำเสนอ แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราชอบกินอะไร เพราะตอนหลังเราไปคาเฟ่เราก็กินกาแฟด้วย เราก็เลยดีลกับฟาร์มกับไร่ที่เป็นไร่ร ได้รับรางวัลเมล็ดที่หายาก เพราะฉะนั้นกาแฟอร่อยแน่นอน เพราะสารตั้งต้นเราดี เครื่องชงเราดีชาอร่อยแน่นอน ที่ให้ที่สวนบนดินที่เชียงรายให้
อืม
blend ให้มืออาชีพทำเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งตนว่าฉันทำเองทุกอย่าง อันนั้นนะมันเป็นในแง่ของผู้ประกอบการที่จะคิดแบบนั้น แต่ถ้าพี่เป็นคนบริโภคพี่เป็นลูกค้าอะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุด พี่ก็เลยมองว่าถ้างั้นเราเสิร์ฟของที่ดีที่สุดที่อร่อยที่สุดสิ โดยไม่จำเป็นว่าเราต้องทำเอง ถ้าเราทำเองแล้วมันไม่อร่อยเท่าคนอื่นทำอ่ะ เราให้คนอื่นทำดีกว่าไหม ซึ่งในแง่ของผู้ประกอบการมันก็อาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวเพราะว่าเราก็จะได้กำไรที่น้อยลง แต่พี่มองว่าท้ายที่สุดแล้วมัน win-win เราไม่ได้ถึงขั้นขาดทุน แล้วลูกค้าได้กำไร ท้ายที่สุดเราก็จะได้กำไรด้วย นั่นก็คือเป็นที่มาของการเลือกเมนูที่เข้าร้าน
อืม
บางร้านนะผู้ประกอบการจะคิดว่าถ้าฉันไม่ได้บอกว่าฉันทำเองอ่ะ ฉันจะดูไม่มืออาชีพ ฉันจะดูไม่ใช่ตัวจริง ซึ่งพี่กล้าบอกเลยว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็คือแค่story แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าจะได้กำไรจริงๆอ่ะพี่จะซื้อเครื่องคั่วมาตั้งก็ได้ แต่ว่ากาแฟมันจะอร่อยเท่าที่พี่ให้คนที่เขามีเครื่องคั่วที่แบบไฮเทคคั่วมาให้เราเหรอ เพราะฉะนั้นลูกค้าอาจจะแค่รู้สึกอ๋อ you คั่วเอง แต่มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น แต่เรามีที่อร่อยกว่า แล้วทำไมเราไม่เลือก ในฐานะผู้ประกอบการที่ให้ลูกค้าได้กำไรมากกว่าที่พี่จะได้กำไร เพราะว่า long term แล้วอะเราก็จะได้กำไรขึ้นมาเอง
ที่มาของ ingredient ต่างๆคือมีที่มาจากในไทยหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็คือจริงๆอะไรที่ฝรั่งเขาทำอร่อยอะ <laughs> เราก็ให้เขาอย่างเช่นเนยบางตัว
ค่ะ
หรือว่า อะไรที่มันเป็น ingredient ที่ถ้าฝรั่งเขาอร่อย เราก็ใช้ตัวนั้น แต่ว่าวัตถุดิบที่ชูให้รสชาติมันเด่นขึ้นนะส่วนมากพี่ใช้เป็นของไทย
เปิดร้านมาเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
อย่างที่บอกเนาะว่าเราเจองานยากมาแล้วตอนเราเข้าห้าง เพราะฉะนั้นนะที่ร้าน TAY เนี่ยทุกปัญหาพี่มองว่าแบบ chill ง่ายมากเพราะมันไม่มีเรื่องกรอบของเวลา ไม่มีกรอบของเรื่องแบบ budget เพราะว่าเหมือนค่าเช่าค่าอะไรมันไม่ได้แพงมากพอมันไม่มีกรอบปุ๊บอะปัญหาต่างๆ ถามว่ามีไหมมีอะก็เนี่ยตั้งแต่เทพื้นตั้งแต่น้ำท่วม ตั้งแต่แบบว่าโครงสร้างมีปัญหา อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการตกแต่ง ซึ่งเราปรับเปลี่ยนได้ พอเริ่มเปิดปุ๊บเนี่ยถ้าถามว่าปัญหาก็คือน่าจะเป็นการที่เราเตรียมความพร้อมไม่ดีรับมือกับความขายดี
อืม
เราไม่ได้เตรียมตัวว่าเราจะขายดีขนาดนี้ คือตอนที่เรา soft opening เรากะว่าเราจะทดลองระบบอะไรเงี้ย พอเราไม่ได้เตรียมตัวว่าเราจะขายดีอะเพราะฉะนั้นมันเลยวุ่นมาก คนเข้าไม่หยุดน้ำแข็งหมด POS ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คือปัญหาตอน 3 วันแรกที่เป็นปัญหาแบบยุ่งเหยิงเลย แล้วก็พนักงานพอเขามาทำงานในช่วงแรกที่มันขายดีมากเขาก็ตั้งรับไม่ทัน เขาก็เลยออก ก็เลยยาวเลยว่าจะยังไง แต่ว่าปัญหามันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะ แล้วพี่มองว่าการเปิดร้านอะปัญหาอะไรก็ได้ แต่อย่าขายไม่ดี
ค่ะ
ปัญหาที่ขายไม่ดีคือปัญหาที่หนักสุดเนี่ยปัญหาเราขายดีอะที่เหลือเราแก้ได้ แล้วเราก็ต้องลดความ perfectionist ของเราลง ตอนที่พี่ทำชาฟุ้งอะพี่ไม่อยากให้อะไรหลุดไปเลย อยากให้มันแบบดีงามลูกค้าทุกคนที่เข้ามาต้องห้ามแบบมีอะไรขัดใจเขาเลยมันต้อง smooth แต่พอเรามาที่นี่ปุ๊บอะด้วยความที่มัน relax ลูกค้าทุกคนก็พร้อมจะให้อภัยว่าโอเค เราเพิ่งเปิดร้าน แล้วเขา enjoy กับร้านสวยๆบรรยากาศดีๆอะเขาให้อภัยความยุ่งเหยิงที่เคาน์เตอร์เราอะเราก็เลยมองว่าโอเคมันจะแค่ช่วงสั้นๆ แล้วพี่ก็เลยทำคอนเทนต์ลงไปในโซเชียลมีเดียเนาะประมาณว่าแบบเราขอบคุณมากเลยที่แบบเทกันเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขอโทษถ้าเราทำอะไรไม่ดี แล้วเราก็อยากให้เขากลับมาอีก เราก็บอกลูกค้าว่าให้กลับมาอีกนะอะไรเงี้ยเราจะดีขึ้น ซึ่งพอลูกค้ากลับมาเขาก็เห็นเอ้ยมี POS แล้วนี่
อื ก็คือแบบ
อะไรอย่างเงี้ยพอคราวนั้นยังจดมืออยู่เลยเขาก็มองเห็นว่าเอ้ยมีพนักงานแล้วนี่หรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าโอเคเราพยายามจะดีขึ้นในวันแรกที่เรามีปัญหานั่นก็คือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งว่าต้องยอมรับในปัญหาก่อนเราถึงจะแก้ปัญหาได้เพราะถ้าเราแบบอยากจะ perfect อะเราจะวังวนแล้วก็ครุ่นคิดอยู่นั่นแหละว่าลูกค้าที่มาเขาจะไม่กลับมาอีกไหมหรืออะไรใดๆไหมอะไรเงี้ยแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเขารักเราอะเขาชอบเราอะยังไงเขากลับมาแต่วันแรกต่อให้เราดีแค่ไหนอะถ้าเขาไม่ได้ชอบเราเขาไม่ได้ชอบแบบเนี้ยยังไงเขาก็ไม่กลับมาพอเราคิดได้แบบนี้แล้วอะเราก็จะสบายใจขึ้นแล้วเราก็พร้อมที่จะแบบแก้ปัญหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ วันที่เปิดมาแล้วพี่คิดว่าคาเฟ่ทุกร้านนะควรจะรู้ไว้ในย่านที่ขายดีหรือเป็นนักท่องเที่ยวคือเรื่องห้องน้ำเรางงมากเลยเราทำห้องน้ำมาอย่างดีอะซึ่งภายในช่วงเวลา3วันมั้งห้องน้ำเราเต็มพอคนเข้ามาเยอะมากแล้วบางทีเป็นลูกค้าต่างชาติเนาะแล้วเราไม่ได้มีป้ายบอกว่าห้ามทิ้งทิชชู่ลงไปในชักโครกหรืออะไรเงี้ยก็เลยเกิดความวุ่นวายแล้วตอนหลังเราต้องปิดห้องน้ำทีนี้พอปิดห้องน้ำปุ๊บอะเราก็ได้รับ
ค่ะ
feedback ในทางที่แบบลบหน่อยร้านก็ดีทุกอย่างนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีห้องน้ำให้เข้ามันก็จะมีคอมเมนต์แบบนี้มาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกร้านที่จะเปิดร้านว่าเรื่องห้องน้ำเนี่ยก็คือจะต้องเตรียมการให้ดีเนาะแล้วก็ในส่วนของพนักงานเราอาจจะต้องมีแผน1แผน2ว่าแบบถ้าร้านเราขายดีตูมขึ้นมาพนักงานแค่นี้พอหรือเปล่าหรือถ้าร้านเราขายไม่ดีพนักงานแบบนี้เยอะเกินไปหรือเปล่าอาจจะต้องมีแผนเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะปัญหานั่นแหละมันก็มีขายดีกับขายไม่ดีเนาะพี่เล่าถึงปัญหาขายดีไปส่วนปัญหาขายไม่ดีเนี่ยก็อาจจะ ต้องลองดูว่าร้านมันมีข้อบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงปัญหาในการเปิดร้าน TAY ก็น่าจะมีแค่เรื่องห้องน้ำแล้วก็เรื่องในส่วนของการรับออเดอร์แล้วก็เรื่องพนักงานเพราะว่าเรายังเตรียมความพร้อมมาไม่ดีในส่วนที่จะรับมือกับลูกค้าเยอะๆนอกนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะค่ะ
เขาควรคิดอะไรเผื่อบ้างก่อนที่จะเปิดร้าน
ในส่วนของคนที่จะเปิดก็ต้องแยกเป็น2 part เนาะว่าจะเปิดเป็น stand alone หรือว่าจะเปิดในห้าง ถ้าจะเปิดในห้างเนี่ยก็จะต้องคิดแล้วว่าค่าเช่าแล้วก็พื้นที่ที่เราได้ เราจะวางแผนว่ามีที่นั่งไหมหรือไม่มีที่นั่ง flow ของการทำงานในร้านเขาเรียกว่า flow เนี่ยในการไลน์ว่ารับออเดอร์ตรงนี้ส่งออเดอร์ตรงนี้แล้วไปชงตรงนี้แล้วกลับมาที่ตรงนี้อะไรพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะทำให้ทุกอย่างมัน smooth เนาะในส่วนของ budget เนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ในห้างเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าในห้างเนี่ยจะต้องมีประมาณแบบว่า 2,500 หรือ 3,000 3,000 กว่า 4,000 ต่อตารางเมตร ก็จะต้องลองทำในกระดาษดูว่าค่าเช่าเท่าไหร่ แล้วมันจะมีค่าอย่างอื่นอีก เช่นแบบค่าส่วนกลาง ค่าแอร์เย็น ซึ่งเราก็งงมากว่าต้องมีค่าแอร์
ค่าแอร์เย็นด้วย
อะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ยมันจะมีค่าต่างๆที่เราไม่รู้
อืม
แล้วก็ในส่วนของการดีลกับผู้รับเหมาอะไรเงี้ยต้องเป็นผู้รับเหมาที่แบบควรจะเชี่ยวชาญในการทำในห้าง ไม่งั้นเขาจะไม่รู้จุดว่าแบบโหลดของตรงไหนเข้าทางไหนทำผิดกฎหรืออะไรเงี้ยจะเรื่องจะวุ่นวายมาก แล้วก็ในส่วนของการหาคนออกแบบที่เป็นแบบเนี่ยก็ต้องมีวิศวกรมีอะไรเงี้ยเข้าไปคุยกับทางห้าง ขั้นตอนพวกนี้เป็นขั้นตอนที่อาจจะต้องแบบศึกษาแล้วก็ให้เวลากับเขา แล้วก็ในส่วนของ budget เนี่ยก็จะต้องดูว่าเราจะต้องมีเงินหมุนเวียนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ในเคสที่แบบเราขายไม่ดีเนี่ยเราต้องจ่ายค่าเช่าแน่นอน จ่ายค่าลูกน้องแน่นอน ยอดขายประมาณที่เราตั้งไว้อะแบบน้อยที่สุดแบบอยู่ได้แบบกำไรอะควรจะต้องทำไว้เลยว่าแบบถ้าน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องมีเงินหมุนเวียนกี่เดือน ถ้าขายกลางๆพอเงี้ยเราต้องมีกี่เดือน ถ้าขายดีมากเลย เราจะต้องมีเท่าไหร่ เงินหมุนเวียนเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเตรียม พอเราอยู่ในห้างปุ๊บการแข่งขันมันค่อนข้างสูง เราต้องดูว่าเราอะมีอาวุธมีเครื่องไม้เครื่องมือพอไหมที่จะดึงลูกค้า เช่น marketing อะไรเงี้ยโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเรามีทีมไหมที่จะแบบว่าออกโปรโมชั่นทุกเดือนทำนู่นนี่นั่นเพราะอยู่ในห้างอะเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ไม่มีโปรไม่มีอะไรเงี้ยจะค่อนข้างยาก เราจะต้องมีทีมไหมหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องเตรียมทีมเพราะบางทีอาจจะคิดว่าเรารับไหวแต่บางทีพอไปอยู่อะเราต้องทำทุกเดือนเดือนหนึ่งหลายครั้งถ่ายรูปไม่รู้กี่รอบแล้วทำโซเชียลมีเดียก็อาจจะต้องวางแผนเรื่องของวิธีการทำงานวิธีการขายของเนาะอันนั้นคือในห้างถ้าสมมติร้านที่เป็น stand alone นะคะก็ต้องดูถ้าใครจะเปิดคาเฟ่อะท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ที่ว่าค่าเช่าต้องไม่แรงค่าแรงต้องไม่สูงอะค่าเช่าเนี่ยเอาแบบที่เราอะอยู่ไหว worst case ว่าเราขายไม่ดีขายได้เท่านี้เท่านั้นเรายังอยู่ได้ค่าแรงของพนักงานต้องดูพนักงานมีกี่คนแล้วเราต้องจ้างเท่าไหร่เราถึงจะไหวพอสองส่วนนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ <laughs> ในการทำร้านเราจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นในการที่จะ create เมนู create ออกแบบร้านได้เพราะถ้าเรายังกังวลเรื่องว่าจะพอค่าเช่าไหมอันนี้ข้ามไปเลยนะเราจะไม่สามารถ <laughs> ทำอย่างอื่นได้เพราะเราจะกังวลแต่ว่าเราจะขายได้พอค่าใช้จ่ายไหมมันจะไม่สนุกแหละ พอท้ายที่สุดแล้วอะต่อให้เราบอกว่าเราทำด้วย
อืม
passion เราทำด้วยความชอบแต่มันก็ต้อง run ด้วยยอดขายและกำไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเปิดแบบ stand alone นะก็คืออยากให้หาค่าเช่าที่พอเหมาะกับธุรกิจตัวเองแล้วก็ดูพนักงานให้มันเพียงพอต่อ traffic ของร้านตัวเองท้ายที่สุดอะถ้าเรา branding ดีเรามี CI ที่ดีจะทำงานได้ง่ายขึ้นมากอาจจะต้องยอมจ่ายถ้าเราทำไม่ได้ในเรื่องของ CI พอทำ CI ได้มาแล้วเราได้ทั้งชุดหมดแล้วมันจะง่ายมากมันมีสีมันมีฟอนต์มันมีรูปมันมีแบบทุกอย่างเราจะสามารถทำงานได้ค่อนข้างแบบอยู่ในกรอบไม่หลงทางเพราะฉะนั้น CI ของแบรนด์ก็เป็นเรื่องสำคัญส่วนเงินทุนหมุนเวียนก็เช่นกันก็จะต้องไปลองทำดูค่ะว่าแบบขายไม่ดีขายพอได้ขายดีคุณจะต้องมีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่ budget ของแต่ละคน
อะไรคือ key success ในการที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จอะคะ
พี่มองว่าอันดับแรกก็คือเป็นเรื่องของ location เราต้องเลือกย่านที่ traffic ที่มันตรงกับลูกค้าที่เราอยากได้หน่อยของร้าน TAY เนี่ยก็คือเป็นย่านทรงวาดต่อจากนั้นก็คือชื่อร้านชื่อต้องอ่านง่ายทั้งคนไทยและคนต่างชาติเนาะสื่อความหมายของแบรนด์ได้แล้วก็มีทางที่เป็น text แล้วก็มีทางที่เป็นโลโก้รูปภาพเนาะแล้วก็มีความหมายแต่จริงๆแล้วชื่อร้าน TAY ของพี่เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่เนี่ยจริงๆมันเป็นร้านที่ชื่อไม่ดี มันก็คือหมายถึงว่าโดนเทหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมองว่าถ้าใครโดนเทมาก็คือมาที่ร้านเท
เท มันคือ อื
เราแบบจะเทเครื่องดื่มแบบย้อมใจให้หรืออะไรเงี้ยซึ่งความหมายเนี่ยมันจะต้องดูว่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรเงี้ยมีความหมายอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าแล้วคนไทยจะออกเสียงยังไงต่างชาติจะออกเสียงยังไงแล้วก็มีความหมายที่มันแบบลึกซึ้งไหมหรืออะไรเงี้ยอย่างของเราเราก็เนี่ยมีเทน้ำเทท่าพ่วงเข้ามาด้วยแล้วก็บวกกับเราอยู่ใกล้ท่าน้ำราชวงศ์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเป็น
ม อืม
location เป็นชื่อร้านแล้วท้ายที่สุดก็คือตัวตนของร้านนะพอคนเข้ามาร้าน TAY อ่ะมันมีความเป็นเราอ่ะเป็นร้าน TAY ที่แบบเราถ่ายรูปได้ทุกมุมแล้วเข้ามาแล้วแบบพอถ่ายแบบเนี้ยโอเคแบบเนี้ยคือร้าน TAY คุณต้องมีตัวตนมีความแบบเป็นตัวของตัวเองประมาณนึงที่ไม่ใช่แบบว่าถอดแบบมาจากความสวยแบบสมบูรณ์แบบแต่ไม่มีใครจำได้อะก็เลยมองว่าน่าจะเป็น location เป็นชื่อร้านแล้วก็เป็นตัวตนของร้านค่ะส่วนเรื่องเมนูและเครื่องดื่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นพื้นฐานซึ่งต้องบอกเลยว่าเราทำได้ดีที่สุดแน่นอนเพราะเราเป็นผู้บริโภคที่เลือกของที่แบบที่อร่อยแน่นอน คือต้องยอมรับว่าตอนนี้ในปีนี้เลยอะเส้นทรงวาดเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็มีคาเฟ่เนี่ยเยอะมากคือทุกร้านก็จะมี character ของตัวเองตอนที่เราตัดสินใจมาอยู่ที่เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราแข่งกับใครเลยเพราะว่าถ้าค่าเช่าเราจ่ายได้ <laughs> ค่าแรงเราจ่ายได้เรามีความสุขที่เราทำที่เหลือคือกำไรเพราะฉะนั้นพี่เลยไม่ได้มีความกดดันในส่วนที่ว่าร้านอื่นลูกค้าเนี่ยจะมาร้านเราไหมเพราะเขาแวะร้านอื่นแล้วเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านมาค่ะลูกค้าไม่ได้กินร้านพี่ร้านเดียวนะเขาไล่มาตั้งแต่ตรงกลางซอยเนี่ยเขากินมาแล้ว3แก้วแต่ทำไมเขายังกินร้านพี่เป็นแก้วที่4นั่นก็คือความสำเร็จของพี่แล้วว่าต่อให้เขากินกาแฟมาแล้ว3แก้วอ่ะเขาก็ยังแวะร้านพี่และกินแก้วที่4อ่ะนั่นคือเพียงพอแล้วก็เลยถามว่ากังวลไหมหรือมีผลต่อยอดขายต่ออะไรไหมณวันนี้ก็คือไม่มีเลยเพราะลูกค้าเนี่ยเขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะกินร้านไหนบ้างแล้วเขาจะมาที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้นอะเราเป็น
อืม
destination ของเขาอยู่แล้วเราอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วอะแต่ถ้าเขาไม่ได้ตั้งเราเป็น destination เราทำอะไรไม่ได้เลยนะแต่ต้องบอกว่าความสำเร็จของเราอะด้วยความที่ชื่อร้านมันได้อะไรได้ที่พี่บอกทุกอย่างแล้วเนี่ยที่มันดังขึ้นมาก็เพราะว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เขาตั้งตารอเนี่ยวันแรกที่เราเปิดร้านเนี่ยร้านเปิด9โมงเนี่ย9โมง1นาทีเนี่ยทุกคนเข้ามาแบบเต็มร้านแล้วพี่ไม่รู้เลยนะว่าใครเป็น influ บ้างเพราะเราไม่เคยเห็นหน้าตาเขาแล้วทุกคนอ่ะก็น่ารักมากเขาก็มาถ่ายรูปของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอประมาณแบบ10โมงอ่ะก็คือคอนเทนต์ของร้าน TAY เนี่ยก็คือออกไปทั่วเลยนะคนที่พี่รู้จักส่งมาว่าแบบนี่ร้านแกหรือเปล่าร้านแกหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนเลยที่แบบมาแต่เราก็รู้สึกว่าโอเคแปลว่าเราไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังแล้วก็มีคนจากหลากหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบงานออกแบบบ้าน architect สถาปนิกอะไรเงี้ยก็คือจะมาแล้วก็แบบชอบดูพื้นชอบดูผนังชอบดูเพดานของเรามากอะไรเงี้ยหรือคนที่ชอบพวกเซรามิกอะไรเงี้ยก็จะชอบแก้วร้าน TAY ของเรามากหรือว่าคนที่ชอบทานขนมคนที่ชอบกินชาหรือแล้วมีกาแฟฟิลเตอร์ที่เป็นแบบเมล็ดที่มาจากไร่ที่แบบได้รางวัลอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันเราใส่ใจรายละเอียดนั่นแปลว่าทุกคนที่มานอกจากเขามาจากรีวิวแล้วอะตอนเขามาเสร็จอะเขาต้องไม่ผิดหวังเขาจะต้องได้อะไรบางอย่างกลับไปแบบโอ้เก้าอี้นั่งสบายมากเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ฝากร้านให้อีกทีแล้วว่าแบบถ้าสมมติจะมาร้าน TAY เนี่ยมายังไงได้บ้างแล้วก็เร็วๆเนี้ยค่ะจะมีแบบ product ไหน launch ออกมาอีกไหมหรือว่าจะมีแบบอีเวนต์อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านอีกไหม
ค่ะก็คือร้าน TAY เนี่ยถ้ามาเส้นทรงวาดเนี่ยค่ะมันจะอยู่ที่ว่าทุกคนตั้งต้นทางไหนถ้าทุกคนตั้งต้นทางตลาดน้อยร้านเราเนี่ยจะขยับออกมาทางปลายๆเพราะร้านเราจะอยู่แถวๆต้นถนนทรงวาดเลยใกล้ๆกับเซเว่นซึ่งที่ร้านเนี่ยก็คือจะถ่ายรูปหน้าร้านสวยมากเป็น signature ว่าถ้าทุกคนมาเนี่ยทุกคนจะต้องถ่ายรูปหน้าร้านแล้วรอจังหวะว่าคิวรถอะไรจะเข้า <laughs> คิวแท็กซี่ไหมสีอะไรคิวรถตุ๊กๆไหมคิวเข็นผักไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะในโซเชียลมีเดียที่เราเห็นรูปอะเราจะดูเลยว่าใครเนี่ยได้คิวของแบบอะไรมอเตอร์ไซค์ไหมหรืออะไรเงี้ยผ่านมันก็เลยเป็นความแบบความน่ารักที่ว่าหน้าร้านเนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปซึ่งจริงๆอะจุดถ่ายรูปต่างๆที่เราทำมาเป็นจุดที่เวลาพี่ไปคาเฟ่อะพี่ชอบเช่นพี่จะชอบถ่ายที่พื้นถ้าเขามีที่พื้นเนี่ยฉันต้องถ่ายชอบกระจกชอบนั่งหน้าร้านนั่นทำให้ที่หน้าร้านเนี่ยมีที่นั่งเพราะฉันอยากนั่งชิลๆป้ายตรงเสาก็คือจุดพวกนี้เป็นจุดที่เราชอบเวลาที่เราไปคาเฟ่เพราะฉะนั้นพอเรามีเนี่ยเรา
อืม
mark ไว้เลยว่าโอเคมันจะต้องมีจุดแบบนี้นะเพราะฉันชอบมันก็เลยทำให้ร้าน TAY เนี่ยถ่ายรูปสนุกมากเพราะว่ามีหลายมุมให้ถ่ายก็ฝากร้านว่าถ้าใครมาเส้นทรงวาดก็อยากจะให้ปักหมุดของร้านเราอ่ะให้แบบเป็นอยู่ใน destination ที่แบบทุกคนต้องมาเนาะแล้วก็คือสามารถกินได้หลายอย่างชาอร่อยกาแฟอร่อยขนมอร่อยไอศครีมอร่อยแล้วก็ถ่ายรูปสวยแล้วก็ชั้น2เนี่ย exhibition ก็จะมีอย่างต่อเนื่องอย่างปีนี้ค่ะก็น่าจะมีตลอดทั้งปีเลยอย่างงาน Rebirth เนี่ยก็น่าจะอยู่ถึงช่วง July แล้วหลังจากนั้นก็จะมีศิลปินจากต่างประเทศเนี่ยเป็นเกี่ยวกับพวกงานเซรามิกหรือต่างๆเนี่ยต่อคิวกันเข้ามาก็อยากให้แวะมาค่ะค่ะก็สำหรับร้าน
อืม
TAY เนาะก็เทน้ำเทท่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มองหาเฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะติดต่อ Cafe Maker มาได้เลยได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ